ครับสวัสดีครับผมชื่อนายสมนึกดวงประทีปนะครับ อยู่บ้านเลขที่53/1หมู่2ตำบลเชลิตอำเภอติโยจังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นเกษตรกร ทำนานะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาทำนาโดยใช้นวัตกรรมเข้ามาใช้นะครับเป็นเกษตรกรที่ใช้สารเคมีมาก่อนนะครับ ก็คือ ใช้สารเคมีตามที่ข้างๆเขาใช้นะครับประสบปัญหาเป็นหนี้เป็นสินนะครับก็เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวนะครับก็ต้องยอมรับว่า เป็นหนี้ธกส.จนแบบว่า ไม่สามารถที่จะกู้ได้นะครับ เป็นคนที่แพ้สารเคมีนะครับหลังจากฉีดยาแล้วหลังจากเสร็จฤดูกาลแล้วผมต้องให้น้ำเกลือปีละ2ครั้งนะครับนี่คือปัญหาที่ผมเจอมา โดยมีสารตกค้างในเลือดนะครับ พอดีผมได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ที่หนองกระโดนมนจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นศูนย์กสิกรรมธรรมชาตินะครับเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนนะครับจากชีวิตคนที่ทำนาโดยใช้สารเคมีนะฮะก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองโดยใช้สารชีวภาพสารชีวพันธุ์และก็ใช้ระบบนิเวศนะครับเอาเข้ามาใช้นะครับโดยผ่านกระบวนการการเรียนรู้จากศูนย์กสิกรรมธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์หนองกระโดนมนจังหวัดสุพรรณบุรีของท่านอาจารย์ยักษ์ของท่านอาจารย์สมศักดิ์เกลือวันหรือแม้แต่ของท่านอาจารย์ทองเหมาะศูนย์ปราชญ์ต่างๆนะครับก็ได้เอา องค์ความรู้ต่างๆนะครับเอามาปรับใช้กับตัวเองนะครับโดยการลดละเลิกสารเคมีนะครับ ผมลดละเลิกสารเคมีเมื่อปีพ.ศ. 2550 นะครับ แต่ก่อนที่จะมาถึงปี 2550 เนี่ยก็ได้บ่มเพาะ กิจกรรมต่างๆที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติเนี่ยได้เรียนรู้มาได้บ่มเพาะมาอาจารย์บอกว่าใช้เวลาถึง4 ปีฝ่าดินจะดีฝ่าน้ำจะดีฝ่าสภาพอากาศจะดีนะครับ ก็เลยจากคนทำนาไร่ละ1เกียนเนี่ยนะครับพอหันมาใช้ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติหรือใช้จุลินทรีย์บำบัดเนี่ยเหลือไร่ละ40 ถังนะครับอันนี้คือประสบการณ์จริงนะครับ ในขณะที่เมื่อก่อนเนี่ยทำนาได้ไร่ละ1เกียนโดยใช้สารเคมีนะครับแต่ต้นทุนเราไม่คิดถึงเราไม่ได้นึกถึงต้นทุนการผลิตเลยนะครับก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็ ใช้หนี้สุดท้ายลงทำนารอบใหม่ ก็กู้เหมือนเดิมชีวิตจะวนเวียนอยู่กับการเป็นหนี้อย่างเงี้ยนะครับ พอมาปีพ.ศ. 2550 นะครับก็ปฏิวัติตัวเองโดยการใช้จุลินทรีย์บำบัดในนาข้าวนะครับโดยการลดละเลิกสารเคมี เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหักดิบนะคือเลิกเลยนะครับ จากผลผลิตไร่ละ1เกียร์นะครับเหลือ40ถังต่อไร่นะครับ ทีนี้เราอะถูกเรียนรู้มาว่ากว่าดินจะดีกว่าน้ำจะดีต้องใช้เวลา4 ปีนะกว่าธาตุอาหารที่มันถูก ตึงโดยสารเคมีในดินเนี่ยพอจะดีขึ้นพอจะปลดปล่อยธาตุอาหารได้ใช้เวลาถึง4 ปี ทีนี้ทำอยู่2ปีแรกถามว่าท้อไหมท้อครับ เนื่องจากว่า ปกติเมื่อก่อนทำนา1ครั้งได้ไร่ละ1เกวียนโดยใช้สารเคมี แต่พอมาใช้หันมาใช้จุลินทรีย์หันมาใช้สารชีวภาพสารชีวพันธุ์เนี่ยครับ เหลือไร่ละ40ถังปีทั้งปีผมได้แค่80ถังต่อไร่นะครับมันก็เลยทำให้ผมท้ออยู่2ปีนะครับ ทีนี้พอท้ออยู่2ปีก็มาหวนนึกถึงคำพูดของอาจารย์บอกว่า กว่าดินจะดีกว่าน้ำจะดีใช้เวลา4ปีนะครับก็โชคดีครับปีที่3ปีที่3นี่ผลผลิต จาก40ถังขยับมาที่45ถึง50 55ตามลำดับ ปีที่4เนี่ย ผลผลิตขยับโดดเลยจาก45 50แล้วก็โดดขึ้นมาเป็น70 75ถึง80ถังขึ้นอยู่กับช่วงอายุ ขึ้นอยู่กับฤดูกาล ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศขึ้นอยู่กับการวางแผนบริหารจัดการการปลูกข้าวนะครับว่าข้าวอันนี้สมควรจะปลูกช่วงฤดูไหนอย่างนี้ครับถามว่าการทำนาเนี่ยการวางแผนการปลูกก็เป็นปัจจัยหนึ่งสำคัญนะครับในการทำนานะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าข้าวแต่ละพันธุ์ที่เราทำลงไปเนี่ย มันต้านทานต่อโรคอะไรในฤดูนั้นๆครับอย่างเช่นฤดูนี้ฤดูหนาวข้าว41 47อะไรพวกนี้ก็ไม่ต้านทานต่อโรคของใบไหม้อะไรพวกนี้ครับคือเกษตรกรต้องมีความรู้ทางด้านนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าสู่นวัตกรรมนะครับเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เอานวัตกรรมเข้ามาใช้เนี่ย ปัญหาในชีวิตเนี่ยเกิดจากสารเคมีเป็นหนี้เป็นสินนะครับ เรียกว่าอย่างที่เขาบอกว่าทำนาปังเหลือแต่ซางกับหนี้ทำนาปีเหลือแต่หนี้กับซางชีวิตผมเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ในเลือดผมก็มีถูกสารเคมีเป็นเจาะเลือดดูจากที่อนามัยแล้วก็คือเป็นคนที่เสี่ยงต่อสารเคมีมากนะครับเป็นคนที่เสี่ยงคนหนึ่งก็เลยปรับตัวเองหันมาใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาในชีวิตประจำวันครับ